สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่วัดอาซากุสะและห้าแยกชิบูย่า พอดีเรามาได้จังหวะที่รถไฟชินคันเซ็นเขากำลังจะต่อขบวนกัน ส่วนจะเหมือนรถไฟบ้านเราไหม ไปดูกันค่ะ และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดอาซากุสะเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศที่นี่ในวันนี้คือเงียบสงบ ตรงไหนก่อน
วันนี้เรามาเที่ยวอาซากุสะกัน
นักท่องเที่ยวไม่รู้มาจากไหน เยอะมาก
คนเยอะมาก วันนี้เรามาเที่ยวบังเอิญว่าเป็นวันอาทิตย์ด้วย คนก็เยอะเป็นพิเศษ
จากนักท่องเที่ยวก็เลยกลายเป็นผู้ประสบภัยซะงั้น ก็ลองเดินเข้ามาด้านใน แต่บังเอิญไปเห็นป้าย No Photo ก็เลยต้องปิดกล้องไป คราวนี้ก็เลยเดินออกมาด้านนอก ตรงด้านข้างคนน้อยกว่าด้านหน้ายังเห็นได้ชัดเลย พอดีเราไปเห็นไอติมชาเขียว ก็เลยอดไม่ได้ที่จะต้องเข้าไปลองซะหน่อย
อร่อยไหมจ๊ะ อร่อย ออกขมๆหน่อยๆยังไม่หวาน
คือชาเขียวไง
อืม
original
อยากลองต้องมา
หลังจากออกจากวัดอาซากุสะ เราก็เดินทางไปที่ห้าแยกชิบูย่ากันต่อเลย และนี่ก็คือห้าแยกชิบูย่าที่ทุกคนต้องเคยเห็นในหนัง พอไฟเขียวเท่านั้นแหละ คนก็จะเดินข้ามมาจากทุกทิศทุกทาง นี่แค่ยืนดูเฉยๆยังเพลินน่ะ